อ้าวเลยครับทุกคนวันนี้ผมก็ได้ตัวใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนั้นมีชื่อว่า leviathan นั่นเอง ซึ่งเป็นตัวฉลามใหม่ที่สุดในเกม Hungry Shark Evolution นั่นเองทุกคน ก็คือจะเป็นฉลามไซส์ใหม่เลยก็ว่าได้ คือปกติฉลามมันจะมีสองไซส์ไว้มันจะมีไซส์ธรรมดาแล้วก็เป็นไซส์แบบพิเศษอะไรเงี้ยถ้าเป็นพิเศษก็จะเป็น ตัวพื้นจะเป็นสีเหลือง ส่วนไซส์ธรรมดาพื้นจะเป็นสีฟ้านะทุกคน ซึ่งผมก็ไม่ใช่ผมก็ดิคือเกมได้ทำการเพิ่มไซส์เข้ามาใหม่เป็นไซส์สีแดงนะทุกคน เชื่อว่าไซส์นี้ทุกคนอาจจะยังงงว่า เอ้ยทำไมมันต้องเพิ่มไซส์วะทั้งที่ตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่ไปจากตัวเดิมใช่ป่ะล่ะ ซึ่งความพิเศษมันอยู่ตรงที่เดี๋ยวผมพาไปเล่นให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ ส่วนอุปกรณ์ก็คือเราสามารถใส่ได้หมดเลย ยังใส่ได้อยู่ยังไม่เหมือนเกม Hungry Shark World ที่ถ้าแบบว่าไซส์ Ancient จะไม่สามารถใส่อุปกรณ์ได้นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามันจะพิเศษตรงไหนกับราคาที่เราต้องจ่ายมันถึง 1,200 เพชร ซึ่งมันเยอะมากเลยทุกคน 1,200 เอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้ตั้งเยอะทุกคน โอ๊ยระเบิด ซึ่งเราเล่นตัวเนี้ยเราก็จะได้ map ใหม่เลยนะ ก็คือเราจะไม่ได้เล่น map เดิมก็คือจะเป็นแบบว่าได้เล่น map สีแดง โอ้สีแดงแรงฤทธิ์เหมือนตัวละครมาเลย คือตัวละครมันเป็นก้ามปูนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความพิเศษของมันก็คือมันจะมีอยู่3 skill ด้วยกันนะทุกคน skill ที่มันให้มาคือ3 skill เลยนะ จะเป็น skill แบบว่าชาร์จใช้เวลาแล้วก็จะเป็น skill ที่เราต้องแบบเก็บชาร์จเองนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันที่ skill แรกกันเลยดีกว่าว่า skill แรกมันทำอะไรได้ 1 2 3พร้อมแล้วไปปุ๊บ <laughs> มันเหมือนมันกำลังจะทิ้งถั่วระเบิดอะไรอย่างงี้ทุกคนแล้วมันก็จะระเบิดด้วยนะ คือเวลาผ่านไปปุ๊บมันก็จะระเบิด cooldown อยู่ประมาณ 30 กว่าวินะ ส่วน skill 2ก็โอ้โหกดเลยแล้วกันนี่คือมันจะกัน damage ไว้ทุกคนเห็นปะ เออโคตรเท่เป็นไงแล้วตัวมันก็จะเป็นหนามด้วยนะประเด็น มันจะกัน damage ไว้ทุกคน อันนี้เดี๋ยวจะเก็บได้ครบ 100 แต้มแล้วเดี๋ยวผมจะกด skill ให้ดูนะ ว่ามันทำอะไรได้กับ skill charge ของมัน มาอันนี้ก็คือใช้ได้3 skill เลยแล้วแต่เราจะใช้ แต่ว่าบอกก่อนว่า map นี้เราจะไม่สามารถกินระเบิดได้ทุกคนคือแล้วโดนมันก็จะชนระเบิดอย่างเงี้ยไปเลยปุ๊บ แม่งยิงเลเซอร์โคตรแรง กระจุยกระจายแต่ว่าสั้นไปหน่อยคือเลเซอร์มันสั้นไปจุ๋ๆเลยอะแต่ว่าก็เท่ดีเลยทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าเท่ดี แล้วก็กด skill ไป และอีกความสามารถพิเศษของมันอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้คือจุดที่สำคัญมากที่จะแบบว่าทำให้ทุกคนอยากเล่นตัวนี้ก็คือมันจะไว้ฟาร์มเพชรไว้ทุกคนถ้าถามว่าฟาร์มยังไงใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็คือตอนที่มันได้กดนะทุกคน มันก็จะมีสัญลักษณ์ตัวฉลามใช่ปะถ้าเราวิ่งชนสัญลักษณ์ตัวฉลามตัวเล็กๆอ่ะมันก็จะให้ drop เพชรเราใช่ปะล่ะนี่1อัน2อัน3อัน4อันได้จนถึง5อันเป็นไงโคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยวกระเทียมแดงเอ้ยโคตรเฟี้ยวกระเทียมเจียวดิ เป็นไงแล้วก็จะได้มา5เพชรไว้ทุกคน นี่แล้วมันจะได้ทุกๆครั้งที่เราได้โกลัดนะบอกไว้ก่อนซึ่งโกลัดก็ไม่ได้เก็บยากมากนะทุกคน ใครที่แบบว่าใส่อุปกรณ์โกลัดนานมานี่คือแบบยิ้มยิ้มเลยอะยิ้มแฉ่งเลยยิ้มปุ๊บแล้วเอาแบบเลียปากเลยบอกเลยว่า มันสุดยอดมากนี่โอ๊ยระเบิดไหมระเบิดไหมเพื่อนระเบิดแล้วก็แต่ว่าผมต้องบอกก่อนเลยว่า อุปสรรคของแบบเนี้ยเยอะนะบอกไว้เลยเยอะมากก็ไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำที่อึดขึ้นแล้วก็เรือดำน้ำที่มี skill ที่แบบว่าหลบหลีกตัวเองอะไรเงี้ยซึ่ง เรือดำน้ำบ้าอะไรว่ามี skill หลบคือแม่งล่องหนเองอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งเป็นอะไรก็ตกใจเหมือนกันว่าทำมาได้พิลึกสุดๆเลยคือเราจะเล่นลำบากขึ้นนะว่างั้นแหละแต่ว่าแลกมากับการที่เราจะได้ฟาร์มเพชรได้ทุกๆโกลัดนะทุกคนทุกๆโกลัดเราจะได้ทั้งหมด5เพชรถ้าเราเล่นจนถ้าเราแบบว่าชนมันจนครบ5รอบนะทุกคน เดี๋ยวผมเอาทำอยู่อีกรอบหนึ่งกันเวลาเรากินปุ๊บมันก็จะมีฉลามตัวน้อยตอบออกมาแล้วก็วิ่งชนฉลามตัวน้อยให้ครบ5รอบ1 2 3อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ว่ากันไป โอ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหมันก็วิ่งแล้วว่ายเร็วเหมือนกันเนี่ย1 2 3ปุ๊บ ถ้าถามว่าถ้าเราทำไม่ครบใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นก็คือเราก็จะได้ไม่ครบนั่นเองนี่มีแค่นี้ ถ้าเราทำไม่ครบเราก็จะได้ไม่ครบ <laughs> เพราะฉะนั้นทุกคนเวลาเราโกรัสก็อย่าลืมเก็บให้มันได้ครบนะทุกคนตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมากตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่คุ้มนะเพราะว่ามันใช้ตั้ง900หรือว่า 1,200 เพชรนี่แหละอันนี้คือราคาเต็มนะแต่ว่าผมได้ราคาลดมาเหลือ300เพชรผมก็เลยรีบจัดเลย แล้วก็บอกเลยว่าแจ่มแววมากคือตัวนี้กินได้ทุกอย่างนะทุกคนในเกมนี้กินทุกอย่างจริงเว้นแต่จะมีฉลามตัวใหม่เข้ามาในเกมนี้อาจจะแบบว่าเราอาจจะกินได้น้อยกว่า เพราะว่าเกมนี้คือมันเป็นอย่างนี้แหละคือเวลามีฉลามตัวใหม่ๆใช่ปะฉลามตัวใหม่ๆล่าสุดของเกมเนี้ยก็จะสามารถกินได้ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยซึ่งฉลามตัวเก่าก็จะไม่สามารถกินได้ในบางจุด นี่แหละเกมนี้มันติงตองอย่างเงี้ยโอ๊ยกัดเอามาเยอะแยะวะเนี่ยเจ็บชนไม่หมดนี่ไงกินเราต้องกินเพราะเราเกิดมาเพื่อให้กินยังไงล่ะโอ้โหนี่มันเราเจอเพื่อนนี่หว่าแต่ว่าเรามันไม่ใช่เพื่อนมาแล้วก็ชน1รอบชน2รอบชน3รอบไม่โดนชน2รอบรอบที่3โดนไหม โดนปึกปักปึกปักเป็นไงโดนครบ5รอบแล้วทุกคนเห็นปะแล้วก็จะได้มา5เพชรนะทุกคนซึ่งมันดีมากเอาไว้ฟาร์มเพชรแบบโคตรดีอ่ะจริงๆเอาไว้ฟาร์มเพชรดีมาก ถ้าใครกำลังมองหาว่าเกมนี้ฟาร์มเพชรยากจังอะไรเงี้ยก็เกมได้ทำการปล่อยตัวละครตัวนี้ออกมาเพื่อแก้ปัญหาในจุดนั้นนะทุกคนก็คือฟาร์มเพชรดีขึ้น แล้วก็เราก็กินต่อเลยอันนี้เป็นระเบิดสีแดงเราก็กินไม่ได้นะทุกคนเรือดำน้ำมันยิงแรงหรือเปล่าไม่แรงไม่แรงเท่าไหร่ไม่แรงแล้วก็กินมันต่ออันนี้คือปลาไหลไฟฟ้าคือเกมนี้ได้เพิ่มปลาไหลไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะทุกคน คือปลาไหลไฟฟ้าวิธีกินมันก็คือเราจะต้องรอมันมีรอมันเอาโล่ออกอ่ะพูดอย่างพูดภาษาบ้านๆก็คือมันจะมีโล่ของมันถ้าโล่มันออกปุ๊บเราก็จะกินมันได้ ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามคืออันนี้ได้กดรัดอีกแหละโอ้โหกดรัดเร็วจังมัน drop เพชรมาซะ drop เพชรมาเพื่อนนี่ แล้วเราชนมันก็จะได้เพชรแบบนี้เป็นไงล่ะโคตรเท่โคตรแจ่มแมว แจ่มมาแล้วเราชนไม่ได้อันนี้ลืมไปว่าระเบิดเราไม่สามารถชนได้นะทุกคนก็คือเราต้องเนี่ยคือเรามีข้อดีคือเราสามารถที่จะเปิดโล่ป้องกันเป็นไงเปิดโล่ไปดิโหชื่ออย่างไรเปิดโล่ครับผมโหระเบิดตุ้มตาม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 เป็นไงหายหมดหายหมดดงอันนี้บิ๊กแดดดี้เอ้ยโมบี้ดิกไม่ใช่บิ๊กแดดดี้ ชนไม่ได้ว่ะชนได้ไหม ชนได้ไหมโอ้ชนได้ไหมโอเคคือเราจะชนเรือดำน้ำได้ก็เมื่อต่อเมื่อเรือดำน้ำมันไม่ล่องหนนะทุกคนคือเรือดำน้ำในแบบนี้มันจะมีความสามารถในการล่องหนด้วยนะ step คือแบบโคตร โคตรกวนอะกวนบาทามากเอ้ย โอ้นี่ระเบิดระเบิดไปหมดเลยเนี่ยแมงกะพรุนเราก็ไม่สามารถกินได้ทุกคนถ้าเราอยากจะกินเราก็ต้องวางระเบิดไม่เราก็ต้องแบบ มีไฟเอาไว้พ่นนะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่จุดที่มันหงุดหงิดอยู่อย่างหนึ่งนะแต่ว่าแลกมากับการที่เราฟาร์มเพชรได้เยอะกว่าเดิมนะก็เป็นอะไรที่เพราะว่าคุ้มอยู่นะ ถึงมันจะไม่ได้คุ้มมากแต่ก็คุ้ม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 เพราะว่ามันคือเพชรเว้ยทุกคน <laughs> มันคุ้มมันคุ้มมันคุ้มแหละระเบิดตูมระเบิดไหมไม่โอเค มันไม่ตูมอ่ะ มันก็แค่ระเบิดเฮ้ยจะพาเราขึ้นไปข้างบนทำไมอ่ะนี่มันเหมือนมันจะพาเราไปเล่นข้างบนนั่นแหละแต่เราไม่เล่นไง เราไม่ได้อยากจะเล่นกับมันสักหน่อยโอ้นี่มันตัว shark นาล็อกเราก็กินได้เพราะเรากินได้ทุกไซส์ไงอย่าลืมดิเอ้ยตื้อเรากินได้ทุกไซส์แล้วก็ตีนตูมตามระเบิดไปไง <laughs> ไม่ได้เป็นไรหรอกก็แค่ระเบิดอะเดี๋ยวเราพาไปกินปูเดี๋ยวอุ้ยมันนี่มันไม่ใช่ปูนี่นี่มันคือพวกฝูงปลาอะไรอะปลาหลอดไฟอะปลาหิวแสง ไอ้พวกนี้หิวแสงนะเนี่ยเราต้องจับไปทำยำแต่ว่าปลาตัวนี้ก็คือเป็นปลาที่อยู่ในน้ำลึกนะทุกคนที่ผมเห็นในสารคดีทั่วไปอะไรเงี้ยแต่นี้แมวน้ำแม่งไม่สมเหตุสมผลแมวน้ำชอบกัดตูดเหรอ คือแมวน้ำมันต้องชอบกัดตูดฉลามเหรอมันก็ไม่จริงปะ <laughs> หรือว่าในชีวิตนี้แมวน้ำชอบกัดตูดฉลามคงไม่ใช่แต่ว่าในเกมนี้คือใช่นะคือแมวน้ำในเกมนี้คือมันชอบกัดตูด คนอื่นเดี๋ยวเราพาเราไปกินไอ้นี่ดีกว่าเฮ้ยนี่มาแล้วมันเดี๋ยวผมเก็บฟาร์มเพชรก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำอย่างอื่นเราขอฟาร์มเพชรหน้าที่เราคือฟาร์มเพชรโอเคครบ5ละนี่พอครบ5แล้วก็เก็บแบบเท่ๆไปดิครบ5ละ แล้วก็กินต่อกินต่อปูอยู่ไหนโอเคไปคือเกมนี้อีกวิธีฟาร์มเพชรอย่างหนึ่งก็คือการตีปูนะทุกคนซึ่งการตีปูไซส์ใหญ่สุดก็จะได้ทั้งหมด3เพชรนะไซส์แรกก็จะได้1เพชรไซส์2ก็จะได้2เพชรไซส์3ก็จะได้3เพชรนะทุกคน วิธีตีปู วิธีฟาร์มเพชรโอ้ชนไม่ได้โอ้โหพลาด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 เลยนี่มาใหม่มา มาใหม่มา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  มามาทนไป1เท แล้วก็กินก่อนตอนนี้ ว่าเลือดเราไม่ได้เหลือเยอะ อ่ะเดี๋ยวอีก2ทีทุกคนตัว คือมันก็จะเรียงไซส์ในตัวโอ้โห1 เกือบตายเกือบตายเกือบตายเดี๋ยวผมขอหาของกินก่อนดีนะมีเกราะป้องกันถ้าไม่มีเกราะป้องกันผมว่าผมคงตายไปแล้วแหละมาเพื่อนปูอ่ะชึบชึบชึบหนึ่ง step เรามันตีครบ3ทีแล้วก็ชนมันเลยนะทุกคน1 2 3เอ็กซ์ไซส์เอา3เอามันไม่3ไม่วะเอาดิ1 2 3 3ไหมเพื่อน3ไหม3เออเอาทำไมอันนี้รอบนี้แค่2อะชนเรียบร้อยก็จะได้มาทั้งหมด3เพชรแบบฉ่ำๆเลยอะโคตรเท่โคตรเท่ไปเด้อกินต่อมาไม่พูดพร่ำรอช้าเอ้ยไม่พูดพร่ำทำไปกินต่อเอ้ยมันนี่เราโกรัดเราไม่ได้โกรัดนี่มันมีทองให้เยอะจังวะไม่เป็นไรช่างมันช่างมันกินต่อไอ้พวกไอ้ปลาเล็กปลาซิวปลาซอยปลาซ้าย <laughs> ผมพูดของผมเนี่ยลิ้นพันหมดแล้วเมื่อกี้แล้วก็ขึ้นข้างบนขึ้นไปข้างบนหวัดดีเจ้ามนุษย์เจ้ามนุษย์บอกมึงไม่ต้องขึ้นมาจะขึ้นมาทำไมแล้วก็อู้ระเบิดต่อไปดินี่จับมาโอ้โหนี่มันแบบว่าช่วงเวลาอาหารเราก็จะมีพลังแบบเต็มสูบอะเพราะว่าช่วงเวลาอาหารโอ้ไม่ต้องพูดถึงช่วงเวลาอาหารแล้วช่วงเวลาหาเพชรดีกว่ามาหาเพชรโอ๊ยติดหาเพชร1 2คือถ้าเราไม่ได้อันนี้ผมว่าเก็บไม่ครบแน่เลยว่ะ1 2 3มันซิกแซกเกินซิกแซกเกินไปเพื่อนโอเคยังครบอยู่ก็คือถ้าเราเก็บไม่ครบเราก็จะได้เพชรเท่าที่เราเก็บได้นะทุกคนก็อันนี้ถ้าผมแนะนำก็เอ้ยเดี๋ยวคืออย่าเพิ่งผมแนะนำเว้ยทุกคนมาดูนี่คือมันขึ้นมาบนบกได้มันจะชกหมัดอัปเปอร์คัตตกตักตกตัก <laughs> ก็คือถ้าเราเมื่อกี้ผมจะพูดเลยว่าลืมเอาไปว่าช่างแม่งช่างมันช่างมันช่างมันมาระเบิดตุ้ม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 มันไม่ระเบิดให้ปะโอเคเราก็ชนไปต่อดิทีนี้ก็จะโครัสอีกรอบหนึ่งนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแบบไม่ฟาร์มเพชรดูแล้วกันจะแบบว่าโชว์ความสามารถพิเศษของมันเลยว่ามันทำอะไรได้บ้างตอนโกรัสคือตอนโกรัสมันก็จะมีออร่าพิเศษขึ้นมาทุกคนแล้วก็ทำให้เรา boost เร็วขึ้นนี่บ้างมันก็จะเป็นออร่าออร่าอุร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 าไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นคนละเรื่องกันอันนั้นมันโจโจ้ <laughs> แล้วเราก็กินบีมอสไปดิโอเคเราก็สามารถทำลายได้ทุกอย่างนะตอนนี้ระเบิดตุ้มตุ้มไปเลยไหมล่ะเพื่อนโอเคเรากินแมงกะพรุนไม่ได้อันนี้ห้ามลืมห้ามลืมไว้เด็ดขาดนะอย่าลืมจำมันนะเดี๋ยวเราจะไม่สามารถกินแมงกะพรุนได้โอ้แต่แมงกะพรุนมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคนโอเคระเบิดไปก่อนตุ้มแบบตุ้มตามตุ้มตามเลยนะวันนี้ไอ้เฮ้ยมันช็อตอะไรของมันวะนะมันช็อตแล้วมันเต้นด้วยนี่หว่าช็อตแบบชักกระเดี่ยวกินเราต้องรีบกินก่อนก่อนที่มันจะสร้าง barrier ชนแล้วเราก็มีระเบิดระเบิดตูมตามตูมตามตูมตามโอเคได้เวลา go rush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  อันนี้เดี๋ยวผมฟาร์มเพชรก่อนเลยกันนะจะได้มีเพชรเอาไว้ซื้ออย่างอื่นหนึ่ง 2 3เอาไม่โดน4 5 6อะไรล่ะโอเคอันนี้ได้แค่4ว่ะ ก็ได้ไม่เยอะมากนะทุกคน ถือว่าได้น้อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนี่นักประดาน้ำแล้วก็กินไปได้เอ้ยตายเอาตายเลย <laughs> คือยิ่งเราอยู่นานเราจะยิ่งเลือดลดเร็วนะทุกคนอ่ะประมาณนี้ จ้าสำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่าจะตอบโจทย์มากสำหรับคนที่อยากจะไฟฟาร์มเพชรนะทุกคนแต่ถ้าใครอยากจะเก็บแต้มเฉยๆก็อย่ามาเล่นตัวนี้นะเพราะว่าทั้งเกมเนี่ยผมได้ไป25แต้ม25 ล้านแต้มเอง ถือว่าน้อยมากแล้วก็เงินได้แค่ 15,000 น้อยจริงๆทุกคนโอเคทุกคนสำหรับตัวนี้ผมบอกว่ามันอุ้ยโห200 บาทไปทุกคนได้ทั้ง missile ได้ทั้ง jetpack คุ้มนะทุกคนถ้าใครแบบว่ามีงบหน่อยก็เติมได้นะ แต่ว่าถ้าใครแบบสายประหยัดก็เก็บเพชรเอานี้แหละก็คือใช้ตัวนี้ในการเก็บเพชรบอกเลยว่าสนุกแน่ๆทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนถ้าใครไปบอกว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคนถ้าใครอยากให้ผมรีวิวฉลามตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้นะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย